ทีมปีศาจแดงแมนยูลงสนามในการแข่งขันฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกประจำฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม สองพันยี่สิบสี่ ในรอบแบ่งกลุ่มของกลุ่ม เอ เกมนัดที่สอง โดยเล่นในบ้านของตัวเองสนามโอลด์แทฟฟอร์ดต้อนรับการมาเยือนของทีมกาลาตาสลายจากประเทศตุรกี และผลการแข่งขันนั้นก็จบลงด้วยการที่ทีมแมนยูแพ้คาบ้านด้วยสกอร์ สองสาม ซึ่งถือเป็นการแพ้เกมนัดที่สองติดต่อกันแล้วของทีมแมนยูในการแข่งขันศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในฤดูกาลนี้ ทำให้พวกเขานั้นอยู่ในอันดับที่สี่หรือในอันดับบ๊วยของกลุ่มโดยไม่มีคะแนน สถานการณ์เช่นนี้เป็นเรื่องที่น่ากังวลเป็นอย่างมากกับโอกาสที่จะได้ผ่านเข้าไปสู่รอบ สิบหก ทีมสุดท้ายของพวกเขา โดยอันดับในตารางคะแนนปัจจุบันของกลุ่ม เอ นั้น อันดับหนึ่งนั้นเป็นบาเยิร์นมิวนิกจากเยอรมัน โดยลงสนามไปแล้ว สอง เกมเก็บชัยชนะได้ สอง เกมมี หก คะแนน อันดับที่สองนั้นเป็นกาลาตาสลายลงสนามไปแล้ว สอง เกมเก็บชัยชนะได้ หนึ่ง เกมเสมอ หนึ่ง เกมมี สี่ คะแนน และอันดับสามนั้นเป็น เอฟ ซี โคเปนเฮเกนแข่งไปแล้ว สอง เกมเสมอ หนึ่ง เกมแพ้ หนึ่ง เกมมี หนึ่ง คะแนน สำหรับการลงสนามในเกมนัดต่อไปในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกของทีมแมนยูนั้นพวกเขาจะได้เล่นในบ้านของตัวเองสนามโอลด์แทฟฟอร์ดต้อนรับการมาเยือนของทีม เอฟ ซี โคเปนเฮเกนจากประเทศเดนมาร์ก ซึ่งถือได้ว่าเป็นโอกาสดีที่พวกเขานั้นจะแก้ตัวและเก็บสามคะแนนในเกมนัดนี้ เนื่องจากว่าโคเปนเฮเกนนั้นก็ถือได้ว่าเป็นทีมที่ชื่อชั้นนั้นด้อยที่สุดในกลุ่ม โดยในการลงสนามในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกของโคเปนเฮเกนเกมนัดแรกพวกเขาบุกไปเสมอกับกาลาตาสลายมาด้วยสกอร์ สองสอง ส่วนเกมนัดที่สองนั้นได้เล่นในบ้านของตัวเองแพ้ให้กับบาเยิร์นมิวนิกด้วยสกอร์ หนึ่งสอง โดยที่เกมนัดต่อไปของทีมแมนยูนั้นจะเกิดขึ้นในวันพุธที่ ยี่สิบห้า ตุลาคม สองพันยี่สิบสาม เวลาตีสอง